ฟ้ากำลังจะไปเล่นเกม Squid Game ช่องพี่ My mate nate ค่ะทุกคน ไฟเขียว ไฟแดง มาแล้วทุกคนมาแล้ว เริ่มเริ่ม สวัสดีค่ะกลับพบกับฟ้า Fah Godzilla อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหกโมงแล้ว ฟ้ากำลังจะไปเล่นเกม Squid Game ช่องพี่ My mate nate ค่ะทุกคน งานเนี่ยจัดที่พัทยาแล้วฟ้ามาพัทยาตั้งแต่เมื่อวานก็คือเมื่อคืนฟ้านอนที่พัทยาเลย ลงทุนเปิดห้องเพื่อนนอนเลย ตอนนี้ก็กำลังจะไปเล่นกันแล้วนะคะทุกคน ไปเจอกันที่งานนะคะ เราเดินไปตรงนู้นกันค่ะทุกคน
ยังไงก็สู้ๆนะฟ้ากูเป็นกำลังใจให้
คนอื่น
ก็ไม่หนาวเท่าไหร่
คนอื่นมาพร้อมหมวกมากเลย แต่อีฟ้าแบบมาขายเสียงอะโอ้ my god กูไปทำอะไรที่นี่
มันต้องลงน้ำแน่ทุกคน เป็นกำลังใจให้มันด้วยนะคะ
ตรงรับแรกหรือเปล่า ตอนนี้ขนตาแบบกระพือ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  มาถึงก็ต้องมาตรวจโควิดกันนะคะ ก่อนจะเข้าไปข้างในได้ฟ้าก็ซื้อที่ตรวจโควิดมา ส่วนเนยก็ ตรวจโควิดเหมือนกันนะคะ ต้องตรวจทุกคนเพื่อจะเข้าไป ตรวจเรียบร้อยนะครับ ฟ้ารอดเนยก็รอดแต่ว่าขีดไม่ขึ้น <laughs> ขีดขึ้นแบบบางๆ อันนี้คือพี่ลูกหมีทุกคน พี่ลูกหมี ได้เอกสารมาแล้วก็เดี๋ยวเซ็นเอกสารแล้วก็เอาไปแลกเสื้อกันนะคะทุกคน
ทำพินัยกรรมไว้ยัง
กูจะตกรอบ ทุกคนดูเลขที่ฟ้าได้ดิหนึ่งหนึ่งสามแล้วดูเลขดิแม่งโคตรมงคลแล้ว
คนมากทุกคน
ทุกคนเราก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว ตอนนี้คือเสื้อใหญ่มาก กางเกงก็คือใหญ่มากแล้วหุบเป็นอะไรเนี่ยตอนนี้ โคตรเป็นมงคลอะแบบรู้สึกว่าวันนี้ต้องได้แชมป์แน่ๆเลยเลขขนาดนี้แล้วโอ้โหพอเลขมันไม่ดีใช่ไหมมันก็จะแบบว่า
มันจะดี
เออมันจะดีอะ <laughs> ตอนนี้ก็ให้พี่เนยถักเปียให้อยู่นะคะเพราะรู้สึกว่าหัวโดนลมแล้วเป็นแมงสาบมากเลย ก็เลยจะต้องเก็บหนอนเอ้ยหงอนแมงสาบออกนิดนึง
แมลงสาบจะออกเฉิดฉายค่ะ มาตั้งแต่
อุ้ยสวยนะเนี่ย
แน่นอนอะ
หมายถึงกูอะสวยนะเนี่ย ตอนนี้แม่เนยก็ทำการถักเปียให้เราเสร็จแล้วโอ้โหเลือกผู้ติดตามมาถูกจริงๆ Fah Godzilla เนี่ย อันเนาะอยู่ๆก็ไม่กลายเป็นแมงสาบแล้วมึง สวย ได้เพื่อนแล้วทุกคน ชื่อบุ๋มก็คืออายุเท่ากันเลย อยู่ยืนอยู่หลังกันเลยแบบ
ใช่ค่ะ
วินไกลจะเริ่มแล้วนะทุกคนเขาเรียกแล้ว ทำไมตื่นเต้นวะตื่นเต้นเลย อยู่ๆก็ตื่นเต้นอ่ะงง ตื่นเต้นปะ ตื่นเต้นปะพี่ตื่นเต้นปะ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  ตื่นเต้นปะตื่นเต้นปะ วันนี้มาเอามาเอาที่หนึ่งหรือเอาที่เท่าไหร่
ก็จะเอาเงินกลับบ้านสักหน่อย
Yeah. จะเริ่มจริงๆแล้วทุกคน
ค่ะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
จะมาดูว่าเราจะตายก่อนด่านแรก
ขาสั่นเลยอะขาสั่นแบบขาสั่นเลยอะ
ไฟเขียว ไฟแดง
ผ่านแล้วทุกคนผ่านแล้ว เมื่อกี้คือแบบขยับจนขี้มูกไหลอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเช็ดไม่ได้เพราะว่าแบบห้ามขยับไงขี้มูกมันไหลอย่างเงี้ย นี่คือบรรยากาศของผู้คนที่ผ่านเข้ารอบค่ะทุกคน ส่วนคนที่ยังอยู่ข้างในอุ้ย
ไฟเขียว ไฟแดง
คนที่อยู่ข้างในก็ยังไม่รอดนะคะ เมื่อกี้คือแบบลมมันแรงมากอะลมมันแรงมากใช่ไหมยืนปุ๊บขาแม่งสั่นแบบ อย่างเงี้ย
ไฟแดง
ตอนนี้ก็รอด่านที่สองต่อนะคะ ด่านที่สองเนี่ยจะเป็นเกมน้ำตาลนะคะ ก็เหมือนในหนังเลยเกมแรกที่เขาเล่นกันก็คือเกมแบบ เอ ไอ โอ ยู นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกมน้ำตาล ไม่เคยลง ไม่เคยรู้เลย ไม่เคยสัมผัสเลย อีกอย่างเนี่ยตอนนี้เขากำลังตั้งอีตรงเนี้ยทุกคน มันจะเป็นเหมือนแบบให้สุ่มว่าเอารูปอะไรอะอืมถ้าคือได้รูปร่มก็คือแบบ กลับบ้านเลยอะ กางเกงขาดได้ไงวะ หรือว่าแบบมันขาดมาตั้งแต่แรก หรือว่าแบบขาดเพราะ ไปทำอะไรมา ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เกมที่สองแล้วทุกคน ตอนนี้ต่อแถวเลือกรูปน้ำตาลนะคะทุกคน
อยากได้รูปล่ม
อยากได้รูปอะไรนะ
อยากได้รูปปิกาจู ขอหางปิกาจูอะ
ชินจัง
เริ่มเริ่ม เราได้วงกลมนะคะ ก็ ก็ยากอยู่ ทุกคน เครียด เริ่มเรียน หวานมาก จบเกมนี้ก็คือเป็นเบาหวานค่ะ กรรมการของเราวันนี้คนที่สรรหามากมากเลย
เอาตายหรือยัง
ยังไม่ตาย
โอ้โหแล้วเวลามันนับอยู่รีบทำเด้
อุ้ย โอเคโอเค โอเค
ตั้งใจตั้งใจ
ทำไมมองกันหมดเลย
ได้ไหมโชว์หน่อย
ผ่านแล้ว นี่แบบปะ ก็เมื่อกี้อะฟ้านั่งแกะน้ำตาลเป็นรูปวงกลมใช่ปะแล้วคือคนในรูปวงกลมอะคือผ่านกันหมดแล้วเว้ยมีฟ้ากับพี่คนนี้ที่แบบยังไม่ผ่านก็คือนั่งแกะกันอยู่แล้วแกะแกะแกะแล้วก็แบบน้ำลายเลียเลียเลียคือแบบโอ้ my god มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่มาก <laughs> แต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้นะคะ เข้ารอบเกมสามกันค่ะทุกคนเดี๋ยวทุกคนไปรอดูว่าเกมสามเป็นอะไรนะคะ กระเป๋าเงินอยู่นี่ทุกคนจกเลยไหมเอาเลยปะ จะเริ่มเกมที่สามแล้วค่ะเป็นเกมชักกะเยอร์แล้วคือเกมนี้ไม่น่าตามไปถ่ายได้ เพราะว่าฟ้าต้องฝากโทรศัพท์ไว้ <laughs> เพราะว่าถ้าสมมติฟ้าเกิดแพ้ขึ้นมาฟ้าจะร่วงตกโคลนค่ะทุกคน <laughs> ก็เลยต้องฝากโทรศัพท์ไว้กับเนยเดี๋ยวให้เนยเป็นคนบรรยายแล้วก็ถ่ายภาพนะคะ
ความผ่านมาได้สองด่านตอนนี้ กลายเป็นศพให้อีชันเก็บแล้วค่ะ
สี่แสนกูไปไหนอะสี่แสนไปไหนอะ
ไม่เป็นไรละ
แดงมาเชียก็คือแบบเพื่อเพื่อเพื่อปั๊บโครมลงเลย
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ในเขาก็คือถือว่ายุติธรรมก็คือเป็นการจับแบบสลับนะคะ ก็แบบเออก็ยุติธรรมแหละแต่ฝ่ายตรงข้ามก็คือมีแต่ผู้ชาย
ฝั่งนี้มีแต่ผู้หญิงตัวเล็ก
ผู้หญิงมีผู้ชายพี่มีผู้ชายตัวน้อยๆอยู่สามคน
ตัวน้อย
วันนี้ก็สนุกแล้วนะคะ เหนื่อย นี่นะทุกคนเพื่อนใหม่ของฟ้าพี่บูมกับพี่เจมี่นะคะ
เสื้อสะอาด
ได้สี่นะครับ
เสื้อสะอาดจังเลย
ตอนนี้ ก็คือเราสามคนอะจับตอนแรกจับทีมเดียวกัน
จับทีมเดียวกัน
แล้วคือพี่ไมเมเนเขาก็สลับทีมใหม่เออ
แยกออกเลย
ก็เลยแบบไปอยู่คนละทีมแบบสามทีมเลย แล้วคราวนี้ก็คือมีคนนี้รอดอยู่คนเดียว
ทำไมเสื้อพวกเธอเลอะจังเลย
เก่งเกิน
เยี่ยมพอง
เต็มที่รับเต็มที่รับ
เต็มที่แล้วค่ะสนุกก็
สนุกมาก
เดี๋ยวเอาสี่แสนมาเผื่อครับเดี๋ยวเอาสี่แสนมาเผื่อ
ได้ได้จะไปเพื่อน
ไม่เป็นไรนะเก่งแล้ว
สี่แสนไปไหนอะ คิดไว้แล้วว่าแบบจะซื้ออะไรดีอะแบบ กระเป๋าชาแนลมาแล้วซีรีนมาแล้ว แม่งหายไปแล้ว <laughs> จบไปแล้วนะคะกับแข่งขัน Squid Game กับ My Mate Nate นะคะ ก็ดีใจมากที่วันนี้ได้มาเข้าร่วมนะคะ ที่แบบได้ผ่านเข้ารอบแล้วก็แบบมาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย คือมันสนุกกว่าที่คิดไว้มากๆ แล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่เยอะมาก รู้จักผู้คนเยอะมาก เกมก็สนุกนะคะ แล้วอีกประเด็นสำคัญคือแดดไม่ค่อยร้อนมากค่ะทุกคน ฟ้าก็ผ่านได้มาถึงรอบสามรอบชักกะเยอะนะคะ ก็จบอยู่แค่นี้ก็ไปต่อไม่ได้แล้วก็นี่แหละค่ะ ก็ได้แดงนี้กลับมา <laughs> ก็ได้แดงนี้กลับบ้านนะคะ ก็โอเค เกม สี่ ห้า หก ที่เหลือทุกคนก็ไปดูที่ช่องพี่ My mate nate เอานะคะ ใครจะได้สี่แสนก็ไปลุ้นเอานะคะ แต่วันนี้ตกรอบ เอาละค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องฟ้า Fah Godzilla ไว้ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้คือมานั่งเช็คสีที่ เขาป้ายกันอยู่นะคะ ดูดิ มันแดงไปหมดเลยอะดูดิทิชชู่ โอ้โห ขึ้นรถไม่ได้ครับตอนนี้ เพราะว่ามันแดง
รถไม่ได้ก็เลยบอกให้อยู่หลังรถ